สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษสนทนาในวันนี้ เรายังอยู่ที่เรื่องของการบอกความต้องการนะคะ โดยใช้ like and dislike เราจำได้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกล่าวถึงเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเราใช้ she และเมื่อเราจะบอกว่าเพื่อนคนนั้นไม่ชอบ หรือหล่อนไม่ชอบ เราจะใช้ She doesn't like และเช่นกันค่ะ เมื่อกล่าวถึงเพื่อนผู้ชายโดยที่ไม่เอ่ยชื่อ เราใช้คำว่า he เมื่อพูดถึงความไม่ชอบของเพื่อนผู้ชายคนนั้น เราใช้ประโยคว่า He doesn't like เรามาเริ่มกันเลยนะคะ She doesn't like noodles.
She doesn't like noodles.
She doesn't like singing.
She doesn't like singing.
She doesn't like mouse.
She doesn't like mouse.
He doesn't like salad.
He doesn't like salad.
He doesn't like dancing.
He doesn't like dancing.
He doesn't like horse.
He doesn't like horse.
ผ่านไปแล้วนะคะกับบทเรียน She doesn't like He doesn't like นักเรียนลองฝึกพูดดูนะคะ แล้วอัดคลิปส่งเป็นการบ้านให้คุณครูด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ